สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ตามสัญญาจากคลิปที่แล้วจำกันได้ไหมครับ ที่ผมได้บอกกับทุกท่านไว้ว่า จะมาเผยเคล็ดลับสำคัญในหัวข้อฮวงจุ้ยกระเป๋าสตางค์จัดอย่างไรให้เรียกครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องนี้ครับ หลายท่านคงเคยสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมบางคนหาเงินเก่ง แต่กลับเก็บเงินไม่อยู่เลย มีเงินผ่านเข้ามาในมือมากมาย แต่สุดท้ายก็ไหลออกไปจนหมดสิ้น ในทางกลับกัน บางคนดูเหมือนเงินทองวิ่งเข้าหาอยู่ตลอดเวลา มีโอกาสดีๆเข้ามาเสมอ หนึ่งในความลับที่สำคัญที่สุดที่ไขคำตอบของเรื่องนี้ แต่หลายคนมองข้ามไป อยู่ในสิ่งที่คุณพกติดตัวทุกวัน นั่นคือ กระเป๋าสตางค์ของคุณนั่นเองครับ ในศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย เราไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่กระเป๋าหนังธรรมดา แต่มันคือบ้านหลังแรกของเงิน และเป็นตัวแทนพลังงานทางการเงินของคุณโดยตรง วันนี้ผมจะมาเผยสามเคล็ดลับสุดยอดในการจัดฮวงจุ้ยกระเป๋าสตางค์เพื่อเปลี่ยนจากกระเป๋าที่เงินวิ่งหนี ให้กลายเป็นแม่เหล็กดูดทรัพย์ที่ทรงพลังที่สุด ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันที่เคล็ดลับข้อแรก ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดครับ เคล็ดลับที่หนึ่ง เลือกสีกระเป๋าให้ตรงวันเกิด เปิดประตูรับทรัพย์ เรื่องของสีไม่ใช่เรื่องของความสวยงามตามแฟชั่นนะครับ แต่สีคือคลื่นพลังงานที่จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาทางการเงินของคุณ ในทางโหราศาสตร์ไทย เราไม่ได้มีแต่สีที่ถูกโฉลก แต่ยังมีสีที่เสริมเรื่องการเงินโดยตรง และสีต้องห้ามหรือสีกาลกินี ที่จะคอยปิดกั้นโชคลาภของคุณ การเลือกให้ถูกต้องจึงเป็นการจูนคลื่นพลังงานของคุณให้ตรงกับความมั่งคั่งอย่างแท้จริง สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ พื้นดวงของท่านคือธาตุไฟอันร้อนแรง สีหลักที่เสริมอำนาจบารมีคือสีแดง แต่ถ้าท่านต้องการเน้นเรื่องการเงินและโชคลาภโดยตรง ผมขอแนะนำให้ใช้สีเขียวครับ เพราะเป็นสีคู่มิตรที่จะนำความอุดมสมบูรณ์มาสู่ท่าน สีต้องห้ามหรือสีกาลกินี คือสีฟ้าและสีน้ำเงิน สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ ท่านคือตัวแทนของธาตุดินที่อ่อนโยน สีหลักที่เสริมเสน่ห์คือสีขาว สีครีม หรือสีเหลืองนวล แต่สีที่จะดูดซับและเรียกโชคลาภให้ท่านคือ สีม่วงและสีส้มครับ สองสีนี้จะช่วยเสริมความมั่งคั่ง และความสำเร็จทางการเงินได้เป็นอย่างดี สีต้องห้ามหรือสีกาลกินีคือสีแดง สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารโดยพื้นฐานท่านเป็นนักสู้สีหลักคือสีชมพู แต่สีที่จะมาเหนี่ยวนำทรัพย์และเปลี่ยนพลังความกล้าหาญของท่านให้กลายเป็นเงินทองคือสีส้มและสีทองสองสีนี้จะช่วยดึงดูดโอกาสและทำให้การเงินของท่านโดดเด่นและแข็งแกร่งขึ้น สีต้องห้ามหรือสีกาลกินีคือสีขาวและสีเหลือง สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน ท่านคือผู้มีวาทศิลป์สีหลักคือสีเขียวส่วนสีที่จะเสริมการเงินและปิดทางรั่วไหลคือสีฟ้าสีน้ำเงินและสีดำครับ จะช่วยให้ท่านเจรจาค้าขายสำเร็จลุล่วงและเก็บทรัพย์ได้ดี สีต้องห้ามหรือสีกาลกินีคือสีชมพู สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ท่านคือผู้มีพลังลึกลับน่าค้นหา ภายใต้อิทธิพลของดาวราหู สีหลักของท่านคือสีเทาหรือสีดำ แต่สีที่จะเปิดประตูรับโชคลาภก้อนใหญ่และความสำเร็จคือสีแดงและสีขาวนวลครับ สองสีนี้จะช่วยเปลี่ยนความอดทนของท่านให้กลายเป็นความร่ำรวย สีต้องห้ามหรือสีกาลกินีคือสีส้ม
สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี ท่านเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์และสติปัญญา สีหลักคือสีส้มหรือสีแสด แต่สีที่จะส่งเสริมฐานะการเงินและโชคลาภให้มั่นคงอย่างยิ่งคือ สีแดงและสีขาวครับ จะช่วยให้การเงินของท่านเติบโตอย่างมีปัญญา สีต้องห้าม สีกาลกินี คือสีม่วงครับ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ ท่านคือธาตุน้ำแห่งศิลปะและความสุข สีหลักคือสีฟ้าและสีน้ำเงิน ส่วนสีที่จะดึงดูดเงินทองและความรักใคร่เอ็นดูจากผู้คนได้อย่างดีเยี่ยมคือ สีชมพูและสีเขียวครับ สีต้องห้าม สีกาลกินี คือสีดำและสีเทาเข้มครับ
และสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ท่านคือธาตุไฟที่แข็งแกร่งและหนักแน่น สีหลักคือสีม่วง ส่วนสีที่จะช่วยเสริมความมั่งคั่งและทำให้เงินทองไหลมาไม่ขาดสายคือสีแดงและสีน้ำเงินครับ สองสีนี้จะช่วยเปลี่ยนความอดทนของท่านให้กลายเป็นความร่ำรวย สีต้องห้ามหรือสีกาลกินีคือสีเขียว การเลือกสีให้ถูกต้องและหลีกเลี่ยงสีที่เป็นกาลกินีนี้คือด่านแรกและเป็นด่านที่สำคัญที่สุดในการสร้างกายของกระเป๋าให้พร้อมเปิดรับพลังงานแห่งความมั่งคั่งครับ
เคล็ดลับที่สองปลุกพลังกระเป๋าใบใหม่ด้วยฤกษ์มงคลและหัวใจแห่งโภคทรัพย์ เอาล่ะครับหลังจากที่เราได้กายของกระเป๋าที่สีถูกโฉลกมาแล้ว ขั้นตอนที่ลึกซึ้งและสำคัญที่สุดต่อไปคือการสร้างวิญญาณหรือพลังชีวิตให้กับกระเป๋าใบนั้น คุณรู้ไหมครับ ว่าการซื้อกระเป๋าใบใหม่มาแล้วใช้ทันที เปรียบเสมือนการสร้างบ้านที่สวยงาม แต่ยังไม่ได้ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ บ้านหลังนั้นก็จะยังไม่มีพลังงานที่ดีสถิตอยู่ กระเป๋าสตางค์ก็เช่นเดียวกันครับ เราต้องทำพิธีปลุกพลัง เพื่อเปลี่ยนมันให้กลายเป็นแม่เหล็กดูดทรัพย์ที่แท้จริง ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง การเตรียมหัวใจแห่งโภคทรัพย์ หัวใจของกระเป๋าคือเครื่องรางที่จะคอยเต้นเรียกทรัพย์ หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องเหรียญจีนโบราณ แต่สำหรับคนไทยเรา ผมแนะนำสิ่งที่ทรงพลังและใกล้ตัวกว่า นั่นคือเหรียญบาทไทยครับ โดยเฉพาะเหรียญเก่าที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว หรือเหรียญที่ระลึกที่มีสัญลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า เพราะเหรียญเหล่านี้ได้ดูดซับพลังงานแห่งความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองเอาไว้ แต่ก่อนจะนำเหรียญนั้นมาใช้ ผมมีเคล็ดลับพิเศษที่ผมมักจะแนะนำให้ลูกศิษย์คนสนิททำ เพื่อเป็นการ supercharge พลังงานให้กับเหรียญนั้นก่อน นั่นคือพิธี แปด เหรียญใต้หมอน ทำไมต้องเป็นเลขแปด เพราะในศาสตร์แห่งพลังงาน เลขแปดคือเลขของดาวราหู และเป็นสัญลักษณ์ของ infinity หมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยที่ไม่สิ้นสุด วิธีการ ในคืนก่อนที่คุณจะเริ่มใช้กระเป๋าใบใหม่ ให้นำเหรียญบาทมาแปดเหรียญ วางเรียงไว้ใต้หมอนที่คุณจะหนุนนอน จากนั้นก่อนจะหลับให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าขออัญเชิญพลังแห่งโชคลาภและความมั่งคั่งทั้งปวง ให้มาสถิตสะสมอยู่ในเหรียญทั้งแปดนี้ เพื่อเป็นประธานแห่งโภคทรัพย์ในวันรุ่งขึ้น การทำเช่นนี้ เปรียบเสมือนการนำแบตเตอรี่ไปชาร์จพลังงานข้ามคืน โดยใช้พลังจิตของเราและพลังของจักรวาลเป็นเครื่องชาร์จครับ ในตอนเช้าของวันที่จะเริ่มใช้กระเป๋า ให้คุณหยิบเหรียญขึ้นมาจากใต้หมอน เพียงแค่เหรียญเดียวเท่านั้น เหรียญนี้จะเป็นเหรียญประธานที่เปี่ยมด้วยพลังงานสูงสุด ส่วนเหรียญอีกเจ็ดเหรียญที่เหลือ ห้ามนำไปใช้จ่ายทันทีนะครับ เพราะเหรียญเหล่านั้นคือบริวารทรัพย์ที่ผ่านการปลุกเสกแล้ว ให้นำเหรียญทั้งเจ็ดนี้ไปทำบุญให้หมดภายในเจ็ดวัน เช่น หยอดตู้บริจาค หรือซื้ออาหารให้สัตว์จรจัด เพื่อเป็นการเปิดทางบุญ และส่งต่อพลังงานดีๆออกไปก่อน แล้วจักรวาลจะสะท้อนความมั่งคั่งกลับมาหาคุณเอง ขั้นตอนที่สอง การผนึกพลังและเลือกฤกษ์เปิดใช้งาน ตอนนี้เราได้เหรียญประธานที่ทรงพลังมาแล้ว ขั้นต่อไปคือการผนึกพลังงานนั้น และหาฤกษ์เปิดใช้งานที่ดีที่สุด การผนึกพลัง บางตำราอาจแนะนำให้ใส่ถุงผ้ากำมะหยี่สีแดง ก็ทำได้ครับ แต่สำหรับวิธีที่ง่ายและทรงพลังไม่แพ้กันสำหรับทุกท่าน คือให้นำด้ายสีแดงสด มาพันรอบเหรียญประธานนั้นสามหรือเก้ารอบ แล้วผูกให้แน่น ด้ายแดงนี้เปรียบเสมือนเกราะป้องกัน และตราประทับแห่งความเป็นมงคลจากนั้น ให้นำเหรียญที่พันด้ายแดงแล้ว ไปใส่ในช่องซิปหรือช่องลับของกระเป๋าสตางค์ทันทีครับ การเลือกฤกษ์เปิดใช้งาน ให้ท่านเริ่มนำเงินก้อนแรกใส่ลงในกระเป๋าใบใหม่ ในช่วงเวลาที่เป็นมงคลเท่านั้น นั่นคือช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา เพราะเป็นช่วงพลังหยินกำลังก่อตัว เป็นเวลาแห่งการสะสม พลังโชคลาภจะไหลมาได้ดีที่สุด ในขณะที่คุณนำเงินใส่เป็นครั้งแรกพร้อมกับเหรียญขุมทรัพย์นั้น ให้ถือกระเป๋าไว้ในมือ แล้วกล่าวคำอธิษฐานเปิดทรัพย์ว่า ขอให้กระเป๋าใบนี้เป็นบ้านแห่งเงินทอง ขอดึงดูดความมั่งคั่งและโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้า เงินไหลมาทองไหลมาด้วยความสุจริตและปัญญาเถิน เมื่อทำครบตามนี้ กระเป๋าสตางค์ใบใหม่ของคุณก็จะไม่ได้เป็นแค่กระเป๋าธรรมดาอีกต่อไป แต่มันได้กลายเป็นเครื่องรางเรียกทรัพย์ที่ทรงพลังเฉพาะตัวคุณแล้วครับ
เคล็ดลับที่สามจัดระเบียบภายใน สร้างบ้านที่ดีให้เงินอยู่ เมื่อเรามีทั้งกายที่ถูกสีและวิญญาณที่ถูกปลุกเสกแล้ว เคล็ดลับข้อสุดท้ายนี้คือการดูแลรักษาบ้านของเงินให้ดีอยู่เสมอครับ เพราะต่อให้บ้านสวยแค่ไหน แต่ถ้าปล่อยให้สกปรกรกรุงรัง เงินก็ไม่อยากอยู่กับเรา นี่คือกฎเหล็กสามข้อในการจัดระเบียบกระเป๋าสตางค์ครับ ข้อแรก เคลียร์ขยะพลังงาน สิ่งแรกที่ต้องทำทันทีคือนำใบเสร็จสลิปบัตรเครดิต หรือกระดาษโน้ตที่ไม่จำเป็นออกจากกระเป๋าให้หมดครับ เพราะสิ่งเหล่านี้คือสัญลักษณ์ของหนี้สินและเงินที่จ่ายออกไป การเก็บมันไว้ในกระเป๋าก็เหมือนการสะสมพลังงานลบที่คอยผลักเงินดีๆออกไปครับ เคารพธนบัตร ให้ท่านเรียงธนบัตรให้เป็นระเบียบ หันหัวไปในทิศทางเดียวกันเสมอ อาจจะเรียงจากใบละพันไว้ด้านในสุด ไล่มาจนถึงใบละยี่สิบ การทำเช่นนี้เป็นการแสดงความเคารพต่อเงิน เมื่อเราให้เกียรติเงิน เงินก็จะอยากอยู่กับเรา และเรียกเพื่อนมาอยู่ด้วยครับ อย่าปล่อยให้กระเป๋าสตางค์ของคุณว่างเปล่า โดยเด็ดขาดห้ามปล่อยให้กระเป๋าสตางค์ของคุณว่างเปล่าโดยเด็ดขาด ควรมีเงินติดกระเป๋าไว้อย่างน้อยหนึ่งใบเสมอ เพื่อเป็นเงินขวัญถุงหรือเชื้อเงินที่จะคอยดึงดูดเงินก้อนอื่นๆให้ไหลเข้ามาสมทบครับ และนี่คือสามเคล็ดลับหลักในการจัดฮวงจุ้ยกระเป๋าสตางค์เพื่อเรียกทรัพย์ ทวนที่ครั้งนะครับ หนึ่ง เลือกสีกระเป๋าให้ตรงกับวันเกิดเพื่อเปิดรับพลังงาน สอง ปลุกพลังกระเป๋าด้วยเครื่องรางและฤกษ์ยามอันเป็นมงคล สาม จัดระเบียบภายในให้สะอาดเพื่อสร้างบ้านที่น่าอยู่ให้กับเงิน
ผมอยากให้ทุกท่านลองนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดในคราวเดียวก็ได้ ลองเริ่มจากข้อที่ท่านทำได้ง่ายที่สุดก่อน แล้วค่อยๆสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับสถานะการเงินและโชคลาภของท่านนะครับ เมื่อท่านได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นแล้ว อย่าลืมกลับมาแบ่งปันเรื่องราวของท่านในคอมเมนต์ เพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นสะพานบุญให้กับผู้อื่นต่อไปนะครับ สำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ ในการปรับฮวงจุ้ยเพื่อพลิกชีวิตในครั้งต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่องของเราและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ในคลิปหน้าผมจะมาเจาะลึกในหัวข้อที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นคือ ห้าสิ่งในบ้านที่กำลังปิดกั้นทางเงินของคุณโดยไม่รู้ตัว สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านที่ได้นำความรู้นี้ไปใช้ จงมีแต่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย พบเจอแต่ความสุขและความสำเร็จทุกประการ สวัสดีครับ